ภาพที่เห็นนะครับเป็นปัญหาผมบางจนเห็นหนังศีรษะของคุณนิภาวรรณนะครับซึ่งประสบปัญหาผมร่วงอย่างรุนแรงหาวิธีรักษาไม่ได้จนในที่สุดก็กลายเป็นปัญหาผมบางเรียกว่าเห็นรอยแสกเนี่ยเห็นหนังศีรษะชัดเจนเลยนะครับจนคุณนิภาวรรณได้ใช้ฮาวิล่าครับผมใหม่ขึ้นมาจากภาพที่เห็นนะครับรอยแสกก็แคบลงแล้วลูกผมใหม่ก็ขึ้นมาเต็มเลยนะครับผมมาอ่านคำวิจารณ์ที่คุณนิภาวรรณเขียนมาให้เรานะครับแต่ก่อนเป็นคนผมหนาพักหลังๆมาอยู่ๆผมร่วงเยอะมากร่วงมานานหลายปีจึงหาแชมพูลดผมร่วงมาใช้หลายยี่ห้อแต่ก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่และผมยังร่วงเยอะเหมือนเดิมตัวเราเองไม่ไหวแล้วเลยเข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วพิมพ์คำว่าแชมพูลดผมร่วงก็หาดูไปเรื่อยๆจนมาเจอคลิปคลิปหนึ่งของคุณแม่สวยๆคุณแม่สวยๆเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาย beauty นะครับเรียกว่าจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามแล้วก็เรื่องสมุนไพรนะครับก็นั่งดูอยู่นานดูทุกวันและเข้าไปส่องในเพจฮาวิล่าบ้างอ่านรีวิวหลายๆคนทำให้สนใจแชมพูฮาวิล่ามากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้ซื้อเนื่องด้วยราคาค่อนข้างที่จะสูงจึงตัดสินใจไปใช้แชมพูสมุนไพรยี่ห้ออื่นนานเป็นปีแต่ก็ยังไม่เห็นผลเลยคิดว่าไม่ไหวแล้วถ้าปล่อยทิ้งไว้หัวล้านแน่ๆจึงตัดสินใจสั่งแชมพูฮาวิล่ามาใช้ความรู้สึกแรกที่ใช้ประทับใจเรื่องกลิ่นของแชมพูหอมสมุนไพรตอนนี้ใช้มาได้2เดือนกับอีก25วันแล้วรู้สึกผมร่วงลดลงมากและมีลูกผมขึ้นมาแล้วดีใจมากๆที่ได้มาเจอกับแชมพูฮาวิล่าก็ขอขอบคุณคุณนิภาวรรณนะครับที่ส่งรีวิวมาให้แล้วก็ส่งคำวิจารณ์มาให้คิดว่าหลายๆคนน่าจะเหมือนคุณนิภาวรรณแหละว่าใช้ผลิตภัณฑ์มาหลายตัวแล้วก็ไม่ได้ผลมามองฮาวิล่าเนี่ยมองอยู่นานแล้วนะครับแต่ว่าติดเรื่องราคาก็อยากบอกงี้ครับว่าราคาของเราไม่ได้สูงมากถ้าเทียบกับปริมาณสารสกัดเราใช้สารสกัดมากกว่า10ชนิดซึ่งเป็นสารสกัดที่ดีๆทั้งนั้นต่อเส้นผมดังนั้นต้นทุนมันเลยสูงนะครับถ้าเราไปเทียบกับแชมพูแก้ผมร่วงราคาหลักร้อยเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะใส่สารสกัดดีๆได้นะครับเพราะว่าต้นทุนมันจะต้องกดให้ต่ำลงดังนั้นก็จะเหมือนที่คุณนิภาวรรณเจออุตส่าห์ไปใช้มาอีกเป็นปีเสียเงินไปอีกตั้งเท่าไหร่นะครับถึงจะได้มาลองฮาวิล่าเพราะฉะนั้นก็อยากให้เปิดใจลองใช้ฮาวิล่าเป็นแบรนด์แรกเลยครับถ้าเกิดตอนนี้มีในใจหลายๆตัวนะครับจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์มาถามได้เดี๋ยวผมมาทำคลิปตอบให้ครับ
Havilah ฮาวิล่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ